เราชื่อแอล จิรัฐธิดาพรนิรัตน์กุล เกิดวันปิยมหาราช มีพี่น้องทั้งหมด 4 คน เป็นน้องคนสุดท้องเลย จบมัธยมที่โรงเรียนศึกษานารีวิทยา ปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จบปริญญาโทคณะบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน บรรจุข้าราชการครูที่โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง สพป.ตราด
ผมชื่อโจอี้ ทรงรัตน์งามสมภาค เกิดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม เป็นบุตรชายคนโตจากพี่น้อง3คน ของร้อยตำรวจเอกวรภพงามสมภาค และนางอารีรัตน์งามสมภาค จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลตราด จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนตราดตการคุณ รุ่น 111 ช่วงมัธยมได้มีโอกาสทำกิจกรรมมากมาย และได้รับเลือกเป็นตัวแทนนักเรียนพระราชทานของโรงเรียน รวมถึงเป็นหัวหน้าวงดนตรีไทย วงปี่พาทย์โรงเรียน แข่งขันและบรรเลงในงานต่างๆ ในฐานะมือระนาดเอก การศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะรัฐศาสตร์ เป็นนักกิจกรรมและประธานนิสิตรัฐศาสตร์รุ่น 11 การทำงาน ปัจจุบันเป็นกรรมการบริหารบริษัท Talent Fish Organize จำกัด เป็นวิทยากรนักออกแบบหลักสูตร การพัฒนาบุคลากรในองค์กร จัดอีเวนต์ และค่ายส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชน อีกหนึ่งอาชีพเป็นเจ้าของแบรนด์ไอศครีม ไอติมนายกะทิ
คือครั้งแรกเนี่ยนะครับก็คือเราอะไปจัดอบรมตามโรงเรียนอย่างเงี้ยครับไปจัดค่ายจัดอบรมเนาะ แล้วก็บังเอิญว่า ได้รับภารกิจ ให้ไปจัดอบรมนั่นก็คือเป็นโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่นะครับที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็เหมือนกับพอเราได้เข้าไปเนี่ยเราก็จะมีการประสานงานกับ คุณครูของโรงเรียนอย่างเงี้ยบังเอิญว่าเราก็เลยได้มีโอกาสประสานงานกับ ครูแอล
ทีเนี้ยวันนั้นเนี่ยด้วยความที่ไม่ใช่งานของเราด้วยซ้ำนะคะไม่ใช่งานที่เรารับผิดชอบเลยแต่เผอิญว่าเราอะพักอยู่ใกล้กับโรงเรียนเราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะมีคนมาอยู่ที่โรงเรียนแล้วแต่ยังไม่มีใครต้อนรับเลยเราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราลงมาเองนะคะทีนี้พอเราลงมาปุ๊บ ก็มาเจอเขาเขาก็กำลัง manage งานของเขาอยู่ ก็เหมือนเราตกกระไดพลอยโจรนะคะว่าได้ดูแลโครงการนี้เฉยเลยทั้งที่ไม่ใช่ของเราเลย ช่วงตอนเย็นและเรากำลังจะพาเด็กๆเนี่ย ไปเยี่ยมบ้าน นักเรียนช่วงเย็นไปกับคุณครูอีกท่านหนึ่งทีนี้โจอี้เนี่ยเขากำลังจะ เก็บของเพื่อจะกลับแล้วเราก็ไปเจอกันตรง เขาเรียกว่าเป็นเสาธงชาติอะค่ะ แล้วเราก็มันจะเป็นเหมือนสามารถนั่งพักตรงนั้นได้ ทีนี้เราก็เห็นเขายังไม่กลับอะค่ะเราก็เลยชวนเขามาคุย ทีนี้พอเขามาคุยเนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นนะคะเราอยากหางานทำเพิ่ม <laughs> เราก็เลยเราชอบกับการทำงานแบบนี้ค่ะที่ว่า อยู่กับเด็กๆลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราชอบก็เลยถือโอกาสบอกเขาโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยว่าจะจีบเขาอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเพราะว่า เราอะ เองนี่แหละที่รู้สึกว่าเราอยากหาเงินเลี้ยงชีพเพิ่มก็เลยเอ่ยปากแบบนั้นไปว่ามีงานอย่างเงี้ยบอกเราได้เลยนะเราอยากไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือย้อนความนิดนึงว่าคือตอนที่จบงานเนี่ยนะครับ ตอนนั้นผมเก็บอุปกรณ์อยู่เนาะคืออย่างผมเนี่ยก็คือจะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องเสียงเป็นโปรเจคเตอร์ ไปตั้งที่โรงเรียนเวลาอบรมอะนะครับแล้วทีนี้บังเอิญว่าไอ้ช่วงที่เก็บอุปกรณ์เนี่ยเราก็ยืนดูเด็กๆดูทีมงานเรา ขนเครื่องอยู่บังเอิญเหมือนกับ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงคุณครูแอลเนี่ยเขาก็เรียกเราเนาะว่าคุณโจ ทีนี้เราก็นึกว่ามีอะไรเราก็เลยเข้าไปคุยเขาก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่าแบบมีกิจกรรมหรือว่าแบบมีงานที่ไปจัดอบรมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะสามารถแบบไปช่วยงานเราได้ไหมไปทำงานกับเราได้ไหมคือเราก็เลยแบบเหมือนกับโอเคได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็แค่ตอบว่าได้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันก็นิ่งๆกันไปแป๊บหนึ่งแล้วบังเอิญช็อตที่ว่า อุปกรณ์เก็บเสร็จแล้วจะแยกย้ายกันแล้วอยู่ๆเขาก็เหมือนเขาเป็นคนพูดเองนะว่าแบบนั้นขอไลน์คุณโจหน่อยเงี้ยครับ คือผมก็เลยเหมือนกับ คิดว่าเขาน่าจะจีบผมก่อนนะเพราะว่าเขาขอไลน์ผมก่อน
ถ้าเป็นโจอี้ตอบอะโจอี้ต้องตอบว่า เราจีบเขาก่อนแน่นอนเลย
เขาน่าจะจีบผมก่อนนะเขาน่าจะจีบผมก่อนนะ
เขาน่าจะจีบผมก่อนนะ
เพราะว่าเขามักจะเข้าใจผิดแบบนี้ค่ะตลอดว่าเราจีบเขาก่อน แต่จริงๆถ้าให้ตอบคำถามนี้ก็ยากเหมือนกันนะคะเพราะมันเป็นจุดที่ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะคะว่าใครจีบใครก่อนเพราะเหมือนช่วงนั้นน่ะ เราก็เอาจริงตัวเราเองอะเราเบื่อกับความรักไปแล้วด้วยซ้ำนะคะตอนที่เจอกับโจอี้เนี่ย เพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่ เห็นว่า อยากจะเปิดโอกาสให้กับเขาอะค่ะก็เลยคิดว่าก็น่าจะ ลองให้เขาได้มีโอกาสได้มาอยู่กับเรา ลองมาศึกษาดูใจกันดูอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ด้วยความที่ว่า หลังจากที่ขอไลน์กันเนี่ยคือผมก็เหมือนกับ ได้มีโอกาสนัดเขาทานข้าวเนาะได้แบบพูดคุยเกี่ยวกับงานที่ผมทำอยู่อะครับ แล้วบังเอิญว่าเราก็อยากจะเอาใจเขานิดนึงด้วยการที่ว่าแบบเราเห็นเขาแบบเหมือนหมวยๆเนาะแบบน่าจะเป็นแบบ ออกแบบแนวคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยครั้งแรกก็เลย นัดเขาพาเขาไปทานข้าวที่ร้านอาหารจีนร้านหนึ่งนะครับ พอไปเนี่ย บังเอิญว่าคือมีอย่างหนึ่งที่เขาพูดมาว่าแบบเหมือน เขาอยากจะแบบเหมือน คุยกับใครสักคนหนึ่งแบบ ได้รับคำปรึกษาจากใครสักคนหนึ่งที่แบบมีเวลาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ตอนแรกอะเราก็คิดในใจแล้วว่าแบบเหมือนเราอะจะทำข้อเนี้ยได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าแบบเราอะเดินทางบ่อยมาก แล้วก็ไปจัดกิจกรรมแบบทั่วเลยเรากลัวว่าเราแบบจะไม่มีเวลาตอนแรกก็คิดว่าแบบความสัมพันธ์มันอาจจะแบบเหมือนไปได้ไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่า บังเอิญอยู่ๆเขาก็ เหมือนเห็นคือที่ร้านเนี่ยนะครับจะมีหิ้งแล้วก็ตั้งเป็นแบบพระบรมรูปแบบของเสด็จพ่อรัชกาลที่5คือซึ่งแบบสวยแบบมากเลยนะครับแล้วทีนี้ พอเขาเห็นพระบรมรูปเขาก็เลยถามเราว่าแบบ รู้ไหมว่าเขาอะคือเกิดวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้เราก็ด้วยความที่ว่าแบบก็ เราก็ไม่รู้อยู่แล้วเนาะเราก็แบบก็ไม่ได้ตอบอะไรเราก็เดาไม่ถูก คือแต่ว่าช็อตที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยากแบบ จีบเขาคุยกับเขาอย่างเต็มที่เลยตรงที่ว่า คือเขาบอกว่าเขาอะคือแบบเกิดวันปิยะเขาเกิดวันที่23ตุลาคมคือตอนแรกเราก็ไม่เชื่อนะครับ เหมือนกับคือเราอะเป็นคนตราดเรานับถือเสด็จพ่อรัชกาลที่5มากนะครับเขาก็ให้ดูบัตรประชาชนว่าเขาเกิดวันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าให้ตอบคำถามนี้ก็ยากเหมือนกันนะคะเพราะมันเป็นจุดที่ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะคะว่าใครจีบใครก่อนเพราะเหมือน ช่วงนั้นน่ะ เราก็เอาจริงตัวเราเองอะเราเบื่อกับความรักไปแล้วด้วยซ้ำนะคะตอนที่เจอกับโจอี้เนี่ย เพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่ เห็นว่า อยากจะเปิดโอกาสให้กับเขาอะค่ะก็เลยคิดว่าก็น่าจะ ลองให้เขาได้มีโอกาสได้มาอยู่กับเรา ลองมาศึกษาดูใจกันดูอย่างเงี้ยค่ะ
ความประทับใจอะผมรู้สึกว่าผมชอบคิ้ว คือผมอะเป็นคนชอบผู้หญิงคิ้วเข้มเนาะแล้วด้วยความที่ว่าแบบเหมือนเขาเนี่ยคือทุกวันเราจะไม่เคยเห็นเขาเขียนคิ้วเลยนะครับคือเวลาตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแต่งหน้าน้อยมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนคิ้วเขาสวยนะเข้ม แล้วก็ คือไปทำงานแบบโดยที่แต่งหน้าน้อยมากเป็นธรรมชาติเราชอบผู้หญิงที่แบบเป็นธรรมชาตินะครับไม่แบบไม่ได้แต่งแบบอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบประทับใจเขาเขาไม่เคยเขียนคิ้วครับที่ไม่เคยมีไม่มีดินสอคิ้วในบ้านเลยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราประทับใจเขาครับในอวัยวะคิ้ว
จริงๆอะถ้าตอบไปอะค่ะต้องหาว่าแบบ เป็นคนไม่ค่อยดีแน่ๆเลยจริงๆอวัยวะที่เราชอบของโจที่สุดเลยอะคือก้น โจอี้อะเป็นคนที่ก้นแน่นมาก คือทุกครั้งเนี่ยเวลาเราเจอกันใช่ไหมคะถ้าเป็นคนอื่นๆอะเขาก็จะแบบว่าเอ้ยโจอี้สวัสดีแต่เราไม่ใช่นะคะ เราเนี่ยถ้าเราเจอโจอี้อะ เราจะจับก้นเขาซึ่งจริงๆไม่ดีเลยค่ะไม่ดีห้ามทำแต่เหมือนกับมันเชิญชวนนะคะให้ต้องจับจริงๆซึ่งถ้าเกิดเราได้มีโอกาสได้จับก้นโจอี้นะคะจะรู้เลยว่ามันแน่นจริงๆค่ะ
คือยังต้องบอกเลยว่าคือหลังจากเป็นแฟนกันเนี่ยหรือว่าก่อนเป็นแฟนเนี่ยครับคือสิ่งที่แบบ คือเราประทับใจมากเลยก็คือเหมือนกับเขาเป็นคนที่ร่าเริงมาก คืองานเราอะคือหลายๆที่เนาะจะแบบค่อนข้างแบบซีเรียสนิดหนึ่งนะครับหรือว่าค่อนข้างเยอะเลย ทีเนี้ยคืออย่างตัวของแอลเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจคนเก่งมากนะครับเขาเป็นคนที่แบบดูแลเราดีมากแล้วก็เขาเป็นคนที่สดใสอยู่ตลอดเวลานะครับคือเขาแบบมอบความสดใสให้เราจนเหมือนกับ ความเครียดที่เรามีหรือความกดดันต่างๆเนี่ยเราก็เหมือนกับลืมแบบโดยสนิทเลยนะครับเขาเป็นคนที่น่ารักสดใส เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกมากนะครับอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจมากแล้วก็ เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับเป็นคนที่แบบพูดจาเพราะเราชอบคนพูดจาเพราะอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือ เราได้กำลังใจทุกวันเราได้รับความสดใส ได้รับความสนุกสนานเฮฮาเล่นมุกกัน นะครับ คือเยอะมากนะครับจนก็เลยแบบ รู้สึกว่าแบบ เป็นสิ่งที่เราแบบอยากจะอยู่ กับคนคนนี้นะครับกับนิสัยแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตของเรานะครับอันนี้คือความประทับใจมากๆเลย
โจอี้อ่ะเขาเป็นคนดูแล take care คนเก่งนะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างใส่ใจกับทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุดเนี่ยก็จะมีเขานี่แหละคอยอยู่ข้างๆเราอยู่แล้ว ทีนี้ในวันที่เรา ต้องการกำลังใจจากเขามากๆหรือว่าเราอยู่ในช่วงที่เราวิกฤตเนี่ยทุกๆช่วงเวลาของเราที่มันเป็นจุดช่วงที่มันลำบากอะจะมีเขาอยู่ตลอด ฉะนั้นเนี่ยตอนที่คบกันที่คุยกันเนี่ยค่ะกับณวันนี้ที่ว่าเราได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆอะ ส่วนที่เขาเป็นเขาน่ะมันก็ยังเหมือนเดิม มันมากกว่าเดิมตรงที่เขาดูแลเรามากขึ้นกว่าเดิมเขาเข้าใจเรามากขึ้นกว่าเดิม
ก็อยากจะแบบเหมือนบอกว่าคือโจก็ จะอยู่ตรงนี้เสมอนะครับก็จะไม่ไปไหนแล้วก็จะแบบเหมือน จะไม่ว่าแอลจะทุกข์หรือสุขหรือจะแบบยังไงโจก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอ นะครับก็จะดูแลแอลให้ดีที่สุด
ก็อยากจะบอกว่า คือที่ผ่านมาแอลเองอ่ะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาบ้างบางครั้งเพราะว่าด้วยว่างานของเราอ่ะมันเยอะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้มีเวลาใส่ใจเขาทั้งที่งานของเขาที่เขาทำอ่ะบางทีมันก็ต้องการให้เราช่วยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็ไม่เคยเอ่ยปากเลยว่าให้เรามาช่วยเขาหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ด้วยความที่ เขาเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยพูดนี่แหละค่ะก็เลยทำให้เรารู้สึกเกรงใจเขา วันไหนที่เราไม่ได้ช่วยเขาว่าเราเองนี่แหละที่กลับจะรู้สึกผิดที่เราไม่ได้อยู่ในโมเมนต์ที่เขาต้องการความช่วยเหลือและได้รับจากเราเลย ก็ต้องขอบคุณเขาค่ะที่ว่าเขาเข้าใจ แล้วก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะเราก็คือทำดีที่สุดแล้วแหละเขาก็ไม่เคยว่าเราแล้วก็อยู่กับเป็นกำลังใจให้กับเรามาตลอดค่ะต้องขอบคุณโจ